เอารองเท้ามาเอารองเท้ามาหน่อยเด้อ เอารองเท้ามาล้างหน่อยรองเท้าตา รองเท้าตามาล้างหน่อย เอามา มาหมดทั้งคู่เลยเอามาหมดของยายด้วยมา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก
ด้วย
แมงอะไรน่ะนั่น
จ้า
อย่าไปจับมันนะมันจะกัดนะ เพชรอะกลัวอะไรหน่อยน้องเพชรอะ โอ้ยมวยบาหยาดอย่างแจกแนวเลย กัดได้น่ะ นานๆมันจะกัดจะไปใกล้มันเนอะ
พี่น้อยแจนพี่น้อยแจน
โน่นไปตักน้ำคุณน่ะในอ่างขุนถึงแล้วคุณน่ะ เอาถังอ่ะเอาถังไปตักน้ำไป น้องเพชร เอาถังอ่ะถังขาวๆไปตักน้ำอยู่นี่อันมองหันทิ้งเร็ว ไปตักทิ้งให้หมดเลยนะ ไม่ให้เหลือเลยนะ โน่นไปตักน้ำคุณน่ะคุณน่ะไปตักอยู่ในอ่างขุนทิ้งเร็ว ไป
ใช่
ไปค่ะ ตายยังเดี๋ยวจับมันนะลูกนะ มันจับไปจับมันนะคะ มาหนูยายจะบอกมา เอาไปนี่เอานี่ไป เอานี่ ไปนี่เนี่ยมาเอาน้ำตรงนี้ทิ้งเนี่ย ตักทิ้งเนี่ย ตักทิ้งเลย ตักทิ้ง ตัก ทิ้งเลยนะ
อะไรน้องเชียร์ทีนี้เอง
จ้า
ก็น้องเชียร์เนี่ย
ระวังมือน้ำระวังมือน้ำ ญาติน้ำเลย อย่าบ่ญาติอย่างไร บอกให้ไปเล่นไปเทน้ำก็ไปเล่นน้ำของน้องเลย มันนี่แพมเพิร์ดก็จังสีล้นเนาะ ยายถอดแพมเพิร์ดให้ก็เร็ว แพมเพิร์ดมาถอดก็เร็ว เอาถอดแพมเพิร์ดก่อนเร็ว มันหนัก ระวังลื่นนะ ระวังลื่นด้วยนะคะเก็บไว้ก่อน ขี้เหรอ ไม่ขี้นะ เดี๋ยว ดูก่อน ดูก่อน ก็บอกคืองามก็รอกันหัก ของอ่ะหนักนี่แล้ว ฮะ